เอวาและทีมงาน MyMateNate มาเล่นซ่อนแอบกล่องสีรุ้งในคฤหาสน์หมื่นล้านของเอวานั่นเองค่ะ ที่เราจะเล่นทั้งหมดในวันนี้นะคะ คือสี่ชั้นนั่นเอง ในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีกล่องสีรุ้งวางอยู่นับไม่ถ้วน บอกเลยว่าเยอะมาก โดยครั้งนี้เอวากับพี่เนทจะเป็นฝ่ายแอบ ทีมช่องจะเป็นฝ่ายหา และเกมนี้มีเงินรางวัลให้คนหาเจอสูงสุดถึง สี่หมื่น บาท มาดูกันว่าใครจะเป็นคนได้เงินรางวัลกลับบ้านไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้แผนแรกของเอวานะคะ คือชั้นสี่ เพราะแน่นอนนี่คือบ้านเอวา หนูก็ต้องรู้ดีที่สุด และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Sunflowava ด้วยนะ เพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้ ไปลุย นี่นะคะ เราช่วยกันตั้งแต่ว่าไม่ได้ตั้งชั้นนี้ อย่างเท่ ดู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  อยู่กล่องไหนดี อยู่กล่องไหนดี
ผมจะอยู่ชั้นห้านี่แหละไม่ผมจะอยู่ข้างในบ้านของเอวาชั้นห้าไปเลย อุ้ย ดูเลยครับ ฟ้าชมพูเหลืองเดี๋ยวผมเอาชมพูเพราะนี่คือ นี่คือห้องเอวาอยู่ในนี้แล้วผมจะเลือกชมพูเพราะมันคือสีที่เอวาชอบไปไปไปอันนี้
เจอปัญหาตอนนี้เข้ากล่องไม่ได้ โอเค เข้ามาได้แล้วค่ะทุกคน
เอออันนี้ ผมเลือกชมพูอันนี้นะครับ ปึ๊บ
ตอนนี้นะคะเอวากับพี่เนทได้ที่แอบแล้วค่ะ ถึงเวลาที่ทีมช่องจะมาหาพวกเราแล้ว ทุกครั้งในการหาเราจะมีเกมให้เล่น หากใครชนะก็จะได้รางวัลพิเศษในการหา
มาเกมแรกคืออะไร
เกมแรกคือกินเยลลี่ค่ะ ใครกินเยลลี่หมดก่อนได้เลือกกล่องก่อน
โอเค
ไม่ไม่
บอลจัดไปตัวแทน
จูนส่งพี่เพียวสามสองหนึ่ง
เดี๋ยว
อืม เออ
ต้องหมดปาก
เหนียว
เร็ว
เร็วเร็ว
เร็วกว่านี้
แล้วพี่มันเริ่มเลย
กลืน กลืนเร็ว อ่า
เดี๋ยวเยลลี่บ้านไหนของคุณใหญ่ขนาดนี้วะ
ไปเข้าไปเข้าไปได้เปิดก่อนใช่ว่าจะเจอ
เปิดทีหลังก็ใช่ว่าจะเจอ
ตอนนี้ก็เหมือนแคมปิ้งกันเลยนะคะทุกคน แต่อมอยเงียบไม่เป็นไร แต่ดุกไม่เงียบนะคะ ถ้าดุกอยู่ถึงดังมาเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเจอเอวากันไหม
หมดเวลาในการแอบแล้วผมไม่รู้เขาจะไปชั้นไหน แต่ถ้าเห็นใครมาเราก็ปิดได้
ให้จูนเลือกเลยพี่เล่นให้แล้วอ่ะ
จูนว่าคิดว่าน่าจะอยู่บนหลังคา
เดี๋ยวอยู่ในกอง
ไปหาเลย
อ่ะซ้ายหรือขวา
ซ้ายจูนเห็นกล่องหนึ่งสีฟ้าตรงนู้นจูนคิดว่ามันเป็นมุมอับสายตา
ไป
ไปที่แปลกๆแบบนี้
ฮัลโหล โดนแน่ไอ้หนู หนึ่งสอง
อุ้ย ถ้ามีนี่คือคอหักอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้
เมื่อกี้ลุกขึ้นไปจัดกล่องนะคะ เห็นไหม เพราะว่ามันจะตก
หน้าลิฟต์มีใบหนึ่ง
หน้าลิฟต์เลยเหรอ
หน้าลิฟต์เลยเอาแบบตรงลิฟต์เลยอ่ะ
ได้เอาไป
ไปหน้าลิฟต์กล่องนี้แหละเพียมผมว่ากล่องนี้แหละอย่าไปโกงดิ
เลือกเลือกแล้วก็เลือกเลือกแล้วก็เลือกอย่าอย่าไปกิ๊กกักกิ๊กกัก
อ่ะพอละ
หนึ่ง
ไม่มีไม่
สอง
ไม่
ลง
เอ้า
เดี๋ยวไปวัดกันเกมต่อไปพี่เพียว
ตอนนี้ผมนอนแล้วนะครับเพราะว่าผมใจผมโคตรอยากชนะเลยครับก็ไม่อยากเสียตังค์ ไม่อยากให้ทีมชนะคือใจผมการแข่งขันสูงแต่ก็อีกใจหนึ่งก็อยากให้พวกเขาเจอจะได้ให้เงินแล้วก็ช่วยพวกเขา รอดู
เกมที่สองทีมไหนที่พูดชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนอนหนูครบสามจังหวัดก่อนได้เริ่มก่อนามสองหนึ่ง
ส
นครนายกนครปฐมนครศรีธรรมราช
นี่นนทบุรี
นนทบุรีสั้นกว่าเร็วกว่าเยอะ
ติดสินบนอ่ะ
เลือกได้เลือกก่อนใช่ไหม
เลือกก่อนเลยเลือกก่อน
ชั้นนี้มีโอกาส
ใช่ว่าจะชนะ
เหมือนเมื่อกี้ไง ว่ามีสี่
ใช่ผมให้พี่เอ็มเลือก
เดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะ
ชอบเล่นเปียโนอยู่ใกล้เปียโน
อะไรวะเนี่ยตัดกา
แต่สีฟ้ามันแปลกสุด
อ้าว
ฟ้ากับเหลือง
เอาก็เลือกเลยจะให้ผมเลือก
อ่าพี่เลือกพี่เลือกพี่เลือก
พี่บอกพี่บอกให้เลือกอ่ะสีฟ้าสีฟ้า
มาอยู่ทีม
สีฟ้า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 เดี๋ยวเปิด
หนึ่งสอง
สาม
วาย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 
ตาจูนกับพี่เพียว
เลือกเลย
จูนคิดว่าน่าจะเป็นสีชมพูไม่เนก็เอวาต้องอยู่สีชมพูแน่ๆ
เพราะว่า
เขาชอบสีชมพู
อ๋อ ไม่ค่อยเห็นเดินมาทางนี้เพราะทุกครั้งที่เข้ามา
อ๋อเขาจะพูดไป
ใช่
อ๋อมาแบบเดียวพี่เอ็มเลย
เออทฤษฎีเป็นโน
ทฤษฎีเป็นโน
จูนเอากล่อง
ไอ้ขี้ขโมยว่ะไอ้ขี้ลอกอ่ะ
จูนเอาทฤษฎีพี่เอ็มจูนเอากล่องนู้น สีชมพูกล่องนู้นสีชมพูกล่องนู้น
เออ
เอาทำเลยนะโอเคโอเคหนึ่งสองหนึ่งสอง
มาถูกทางแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ก็มาถูกทางแล้วทำไมไฟเขว
ไม่น่าเลยเอาไปคุณไป
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ
หอมนะ
หอม
กลิ่นของชัยชนะ
พวกคุณอยู่ไว้ตรงนี้ผมขอไปแอบที่ใหม่
ได้
ขอสองนาที ไม่น่าเลยพวกเขาเจอผมคนแรกยังไม่ได้เจอเอวาแพงผมต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ขึ้นไปถึงเพนท์เฮาส์ไหมหรือลงไปข้างล่างขึ้นลงขึ้นลงอ่าผมไม่รู้แต่สิ่งที่รู้คือทุกคนต้องติดตามช่อง SUNFLOWAVA เลยใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามไปกดตอนนี้แหละเดี๋ยวผมนั่งรอกดหรือยังกดหรือยังโอเคไป ผมเลือกเพนท์เฮาส์ที่จะแอบต่อสำหรับ หนึ่งหมื่น สุดท้ายนะครับ ผมเลือกชมพูเหมือนเดิมนะครับ เพราะเราอยู่ช่อง Sunflower Ava ก็ต้องชมพูนะจ๊ะไอ้มันมันต้องชมพูนะจ๊ะ เพราะว่ามันสดใส แฟนพี่ก็สดใสที่สุดในโลกครับ รักก็คือหนึ่งหมื่นนี้จะไม่ต้องหายใครแน่นอนผู้เข้าหาไม่เจอแน่ป่ะ
ชั้นนี้คุ้นเคยมากินข้าวบ่อย
อูแล้วชั้นนี้กล่องเยอะมาก
ชั้นนี้คุ้นเคยมากินมากินข้าวบ่อย
เยอะแยะ
เกมที่ สาม เกมคำถามไหวพริบ ทุกทีมต้องตอบคำถามและตอบให้ไวที่สุด
ก็คือจากสิงหู ของ
คำถามนะคะ คุณแม่ของพับมีลูกชายอยู่สามคนคือมิกโอมและอีกหนึ่งคนคือใครคะ
พับ
ถูกต้องค่ะ
พี่เอ็มโอ้สิ้นหวังว่ะ
พับถูกต้องค่ะ
พี่เอ็มโอ้สิ้นหวังว่ะ
แล้วทำไมไม่จับแล้วเราก็จับเราก็ตบเลย
อะไรซ้ายก็ไลเอาซ้ายไหม
โอเคซ้ายก็ได้
อ่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ใจจะหลุด
ไหน
โอเค
เอากล่องนี้เอากล่องนี้เลยเอากล่องเอากล่องเอากล่องที่จูเลือกนี่แหละมาเกมมาหนึ่งสอง
ไม่มี
ว้าวว้าวปากขามได้มันดุของเตย ต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเล่นเลยนะ
ต่อเลย A B B A เปล่า
อ่ะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นต่อ
ให้เขาก่อนแล้วต่อไปก็เรา
ข้างในเอาข้างในสีชมพู
แล้วเมื่อกี้บอกสีเขียว
เปลี่ยนใจ
ใจ
ปล่อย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 
เนี่ยเราเนี่ยไม่ไม่เจอละมีโอกาสไม่เจอแล้วเมื่อกี้มีโอกาสไม่เจอละ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
อะไรวะ
เอาสีเขียวอ่าโอเค
สามสองหนึ่ง
ไม่มี
วายไม่วาย วายเกาะอยู่อย่างนี้ว่ะ
เอวาเอวาเป็นทอมครูซเหรอ
อ่ะจูนเอากล่องนี้
ใช่
กล่องที่
เอามงคล
ยังไงก็เจอมันผ่านมือของเกจิอาจารย์นะแล้ว
มาหนึ่งสอง
อ๋ออันนี้ให้อีกรอบเหรอ
ได้ให้โอกาสให้โอกาส
อ่ะได้จำจีมะเขือเปาะไปเอานู้นดีกว่า
เอาทำไมอ่ะอ๋อ
ใจคอจะเอาหน้าลิฟต์อย่างเดียวเลย
กะเก็บหมดไงเก็บหน้าลิฟต์ทุกชั้นไปเลย
ใจคอจะเอาหน้าลิฟต์อย่างเดียวเลย
กะเก็บหมดไงเก็บหน้าลิฟต์ทุกชั้นไปเลยไม่อยู่แล้ว
นี่นะ
อันนี้ได้ปะ
ค่อยๆเปิดค่อยๆลุ้น
ไม่มี
เดี๋ยวนี้ละเสีขียวเหมือนกันนะสาม
สอง
สามสองหนึ่งหนึ่ง
อะไรอ่ะเอวา กล่องตั้งเยอะตั้งแยะไม่อยู่อะไรหน้าลิฟต์เนี่ย
ก็คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่คนจะไม่สงสัยไงเพราะใครจะคิดว่าจะมาแอบหน้าลิฟต์มันดูง่ายกันไปเพราะออกมาก็จะเจอเลย
เขาเรียกว่าที่ที่อันตราย
ที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเรียนรู้มาจากทีม mymatenate นั่นแหละตั้งแต่ที่ภูเก็ตนะคะก็เลยทำ
ได้เลยละค่ะ
โอ๊ย
ขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้หนูเหลืออีกหนึ่งชีวิตเท่านั้น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้เอวาไปเปลี่ยนที่แอบก่อน
ได้เอานี้เอาให้ยากขึ้น
โอเค
อมรไม่ต้องอยู่แล้วอมรเสียงดัง อมรหูทันทีเลย
ตรงนี้มันดีมากเพราะว่าถ้าเขาขึ้นมาชั้นนี้ผมจะได้ยินตั้งแต่เขาออกจากลิฟต์ผมสามารถเตรียมตัวได้แต่ก็ลุ้นอยู่ขอให้ไม่เจอครับขอให้ไม่เจอเลยเดี๋ยวผมสู้อยู่แล้ว
เอวาคิดว่าเอวาจะไปแอบที่เพนท์เฮาส์ต้องรีบมากเพราะมีเวลาแอบแค่แป๊บเดียวนะคะเพราะว่าเพนท์เฮาส์เนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วเอวาอยู่บ้านนี้มานานนี่คือบ้านของเอวาเพราะฉะนั้นเอวารู้จักเพนท์เฮาส์ดีที่สุดในทุกคนแน่นอนเพราะทีมทุกคนก็เคยมาแค่สี่ห้าส่วนมากไม่ค่อยได้ขึ้นเพนท์เฮาส์เท่าไหร่นะคะโอเค คนแอบเหรอ ที่ โอ้ยเนี่ยที่มันพับอย่างเงี้ย
หนู
Daddy ใช่เราอยู่ด้วยกันประหลาดและวัดดวงเลย
กล่องเดียว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องเดียวกันคนละกล่อง
เสี่ยงมากนะ
เสี่ยงนะไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าเขาเจอ daddy แล้วเขาจะไม่หาหนูแน่เขาจะไม่คิดว่าเราจะแอบด้วยกันสองคนแน่นอนเราจะต้องจากกันนะ
กหนูหนูอยู่ข้างๆดี
เราต้องจากกันนะจ๊ะ over acting ตลอดเอานี่ไปเดี๋ยวเอาเอาพีช่วยกินเฮ้ยเออดูดูทำไมทำไมโอ้ทำไมทำไมถึงคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
รักแฟนนะคน
เฮ้ยเดี๋ยวหนูอยู่ตรงนี้เพราะถ้าอยู่ตรงนี้เขาไม่สงสัยว่าหนูอยู่ในนี้แน่ๆถ้าเขาเจอใครคนใดคนหนึ่งเขาไม่คิดว่าอยู่อยู่ตรงนี้แน่ๆ
อาจจะหรือว่าเขาเลือก
หรือเขาอาจจะหัวหมอไม่หนูอยู่ตรงนี้เลยหรือว่าเขาไม่หาเรา
โอเค
โอเควัดดวงเลยพี่เนยอยู่นู่นเอวาอยู่นี่
วางซะด้วยอ่ะเดี๋ยว
จะเอาสามปึก
อันนี้ให้เลือกก่อนเลย
เพราะเมื่อกี้ให้เลือกให้เลือกก่อนไง
ได้
ให้แค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียว
ได้
เอากล่องนู้น
ไปไปเปิดสิ
เอาไปเปิด
มีแต่ฟ้าเหลือง
อันนี้ใช่ไหม
เออเปิดเลย
เนเนวาโดนแน่หนึ่งสอง
เฮ้ย
นี่เหรอ
ไม่มี
ไปลูกไป
มาเข้าเกมเลย
เกมที่สี่เกมปั่นจิ้งหรีดสิบรอบถ้าใครคนไหนเซไปชนกล่องจะต้องเลือกกล่องนั้นทันที
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พร้อมกันดิ
พร้อมกันไง
อ๋อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นให้ไง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้า
สิบไปเดิน
หมุน
ไป
หมดไปไหนเลยหมด
ไปไป
หนู
หา
รักครับ
แต่ดิจะจีบหนูผ่านกล่องกระดาษเนี่ยนะ
รักมากมากที่สุดที่สุดของสุดสุดสุด
หนูรักมากที่สุดคือ infinity เท่ากับไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว
แต่งั้นพี่ก็เอา infinity บวกหนึ่ง
หนูก็ infinity คูณ infinity จบ
ชูชูชุบโอเค
เอ้าปล่อยยิงจุบไม่ให้พี่เปล่าวะ
โอ้โหสภาพเอาคนละกล่องไหม
อ่ะพี่เพี่ยวกล่องไหม
เพี่ยวกล่องนี้
เอามา
ไปกล่องเดียวเอาหมดใช่เปล่าหมอ
เฮ้ยมีใครเอาเปล่าเฮ้ยเหมือนจะได้กลิ่นกันหมื่น
มาหนึ่ง สอง สาม
ว้ายว้ายว้าย เหมือนจะได้กลิ่นเงินหมื่น
เหมือนจะได้กลิ่นเงินหมื่น
ทั้งสองทีมยังหาชั้นจอดรถกันต่อ แน่นอนค่ะว่าหาไม่เจอฮ่าเอวากับพี่เนทเก่ง เพราะว่าเอวากับพี่เนทไม่ได้แอบชั้นนี้ไงจ๊ะ
อุ้ยชั้นนี้เปิดหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหดเกินไปชั้นต่อไปกันครับ
และก็ดีใจเพราะพวกเขายังไม่มาเนทและเอวาทั้งสองคนอาจจะรอ
เออร้อนมากค่ะทุกคนฮะ
เดี๋ยวข้าเวลาเราต่อเพลงนิดนึงไหม
แล้วถ้าต่อเพลงแล้วถ้าเขาขึ้นมาเขาก็ได้ยินสิ
ก็ถ้าเขามาปุ๊บปิดปากทันทีเลย
โอเคเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกหนูมั่นใจในความดีที่เราทำมันจะต้องช่วย
ให้ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น
โอเคนอนหนูนาฬิกาเรือนเก่าเวลาไม่เจอแล้ว ไม่มีวี่แวว เนิ่นนานเท่าไร รอเรือ
รักก็คือรักหลงก็คือหลงเมื่อเช้าบ่มงมงมอมา
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ตอนนี้ทีมช่องขึ้นมาชั้นเพนท์เฮาส์แล้ว เอวากับพี่เนทใครจะโดนเจอก่อนกันลุ้น
มาทุกคนเรากลับไปที่ชั้น
จะเอายังไง
อะไรของจะพูด
ชั้นนี้จะเอายังไง
เกมที่ ห้า ลูกอมเปรี้ยวหวาน ใครได้ลูกอมเปรี้ยวจะได้เป็นฝ่ายเลือกทีหลัง ส่วนใครที่ได้ลูกอมหวานจะได้เลือกทันที
ขอเปลี่ยนนิดนึง
ว่า
ใครได้เปรี้ยวได้กล่องเดียวได้หวานสองกล่อง
เอาบัลลา
มา โอเคไม่ต้องมองนะพอไหมหนึ่งสอง
กอนอกอนอ
หวาน
จูน
จุดจุด
เออ เอาไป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 เราจะรอดูคนที่แพ้ชวนตี
สองกล่องก็ใช่ว่าจะเจอ
พี่เอากล่องไหน
เนี่ย
อ่ะพี่เลือกอ่ะมา
เนี่ย
อ่ะพี่เลือกอ่ะมาเขาไม่มาอยู่หรอกเขาไม่มาอยู่หรอก
เอ้า
เปิดคนละกล่องเลยพร้อมกันเลยเปิดคนละกล่องเลยคนละกล่องเลยคนละกล่องเลย
ไม่เอาหน้าลิฟต์แล้วเหรอ
เอาไปแล้วไง
ก็น่ะมีอีกอันนึง
พูดหรือเปล่าไม่เอาเดี๋ยวผมเอาเลย
เอ้าเฮ้ยอะไรวะโอ้
เรื่องเฉย ตกใจจริงเมื่อกี้
ได้ยินว่าจะเลือกกล่องนี้ก็เลยให้สนุกไปดีกว่า
โอ้ย โอ้ยเลือกตั้งตัว
ได้ยินว่าจะเลือกกล่องนี้ก็เลยให้สนุกไปดีกว่า
เรายังไม่เลือกลงไปใหม่ลงไปใหม่
อ๋อยังไม่เลือกยังไม่เลือกอ่ะพี่
อ่ะเรมเราเลือกกล่องนี้นะ
หนึ่ง
อ๋อพี่คิวพี่คิวพี่คิว
โอ้พอไม่ต้องแล้วเจอแล้ว เอาเอาหนึ่งมือ
สดสดร้อนร้อนเลยครับ เพิ่งกดจากธนาคารครับ
ไม่ใช่
โอ้เหลือไม่เยอะ
ได้ได้พวกผมยังมีอีกสี่อีกหนึ่งกล่องนะให้พวกคุณเลือกก่อนเลยอ่ะให้พวกคุณเลือกก่อนเลย
ไม่ชั้นนี้หรือไม่ใช่ชั้นนี้หรือไม่ใช่ เอาแค่นี้ก่อน
อ่ะช่วยไม่ได้แล้ว
อ้าว เอานู้นใช่
อ่ะได้ผมเอานี้
จูนเพียวอันนี้
เอาเอาเอาเลือกเอานู้นก่อนเลยเปิด
เปิดพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
ไม่มี อุ้ยเมื่อกี้ตกใจนึกว่าทีมนู้นจะได้
หาไอ้ว่าให้เจอนะจ๊ะไม่มีทาง
ตอนนี้เราเหลือโอกาสแค่สามกล่องสุดท้าย
อ่า
แต่มันเหลือสี่หรือห้ากล่อง
ใช่
ใช่
เออเหลือให้ดีใจหนึ่งอยากให้พวกคุณได้ตังค์แต่อีกใจหนึ่งคือไม่อยากให้แฟนเสียตังค์เพราะแฟนเป็นไซเปย์เดี๋ยวเขาจะไปเปย์เนทที่ดีเออ
แต่ทีมนี้สู้ๆนะทีมผมนำมาแล้วนะ
เฮ้ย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 อย่าไปใกล้ยืนยืนตรงนี้แล้วก็จิ้มเอา
แล้วคุณไปอยู่ใกล้ทำไมอ่ะ
กันโกงก่อนไง
เรียกแล้วไปทีมผมผมกล้องนี้
ตอนนี้จูนสิ้นหวังที่จะได้เงินหมื่นแล้วเอาแค่หมื่นเดียวก็พอเดี๋ยวจูนเอาไปเก้าพันพี่เพียวไปพันเดียวพอ
โอเคความคิดดี สอง
ว้าว
หนู อยากภูมิใจไหมพี่ไม่ได้บอกไม่ได้โกหกพวกเขาพี่แค่ส่งสายตาแบบแบบมองข้างในห้องพวกเขาก็เลยไปในห้อง ใช่พี่ไม่ได้พูดอะไรพี่แค่เขาเหลือไม่ไม่กี่กล่องคิดว่าสองหรือสามกล่องถ้าเขาพลาดเขาก็ต้องมาหาหนูเลย
จริงๆกับเพื่อนจริงๆกล่องนี้มันไม่น่าจะมีหรอกเพื่อนโอ้
หนึ่ง สอง
เพื่อนเพื่อนพลาดแล้วเพื่อนเพื่อนไปให้กำลังใจเรากับกล่องนู้นดีกว่าเพื่อน
มาโอเคพร้อม
ช่วยช่วยช่วย
หนึ่ง สอง
สอง
ทุกคนหมดสิทธิ์เลือกกล่องแล้วนะคะผลเลือกครบแล้ว
โอเคเสียดาย
เอาเลยนะ
แต่แต่เราได้สองหมื่น
ไม่เป็นไรเราคนละครึ่ง
ไปหาไวไวอยู่กล่องไหน
ไม่
เนียนเลย
ไหนบอกจะเก็บเอง
ไม่ได้หลอก
ไม่เก็บด้วย
ผมไม่ได้โกหกอะไร
ไม่ได้โกหกแต่บอกว่าพวกคุณไปเลยเดี๋ยวผมเก็บเอง
เอาเปิดเลยเปิดหนึ่งสอง พี่เอ็ม
นั่นไง
คุณนาธานแผนสูง
คุณนาธานเนี่ยนะ
เอวา
อ๋อน่าเสียดายจังเลย
เอวารู้ไหม
อุตส่าห์อยากจะสายเปย์สักหน่อย
ผมกับพี่เอ็มเกือบได้สามหมื่นแล้วพี่พี่เอ็มบอกว่านี่สองใบนี้เลยบอล
จริงเหรอ
ใช
จริงเหร่อแล้วยังแล้วไปถึงเปลี่ยนใจเพราะทำไมถึงเปลี่ยนใจคะ
นาธาน
เพราะวันนี้
นาธานเนี่ย
เพราะคุณนาธานแผนสูง คุณนาธาน jump scare ออกมาทำให้พวกเราตายใจว่าข้างๆไม่มีแล้ว
เขารักเอวามากนะเขายอมเสียสละโดนแล้วก็จ่ายหนึ่งหมื่นเพื่อที่จะไม่เจอเอวา
เอ้ยรักแท้มีอยู่จริงนะคะ เอ้ยเขิน เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้แล้วรอดูว่าเราจะไปเล่นซ่อนแอบไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหนต่อ I love you big much บ๊ายบายเอวาชนะวู้ ช่วงเอวาแชร์ธรรมปิ๊ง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  ความทุกข์เป็นบทเรียนที่ประเสริฐของชีวิต และเป็นเหตุกระตุ้นเตือนให้เราก้าวไปข้างหน้า พวกเราทั้งหลายจึงไม่ควรย่อท้อต่ออุปสรรค ควรเห็นว่าอุปสรรคเป็นเครื่องสร้างกำลังใจ และเป็นปากทางไปสู่ความสำเร็จในภายหลัง คำสอนจากหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ I love you big much อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ เพราะเอวามีอะไรสนุกๆจะให้แฟนคลับที่น่ารักของเอวาดูอีกเยอะเลย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ